อะไรอ่ะ
ฝาขวด
เฮ้ย
โอ้ย
yimyam TV
ตลกมากเลยเรายิ้มแย้มเนาะ
ตลกมาก
ดูสิ ใช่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  โอ๊ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ก้อนหินเหรอ เฮ้ยทำไมมันผูกโบอะสงสัยเป็นก้อนหินวิเศษแน่เลย ยิ้มแย้มแม่ปุ๋ยว่า นางฟ้า คงจะให้เราเพราะหนูยิ้มหนูแย้มเป็นเด็กดีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ช่วยปุ๋ยทำงานบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยแบบนี้เรามาเปิดกันเถอะค่ะ เย้ โอ้ยแต่ว่าใครจะได้เป็นคนเปิดก่อนเรามาโอวาน้อยออกกันเถอะ
โอเค
โอวาน้อย
โอวาน้อยออก
โอ้น้อยออก ยามิงยาวปากกระเป๋ายี่ฉุบ
โอ้ใครเปิดคนแรกนะหนูแย้มเหรอเฮ้ยจะมีของเล่นกี่ชิ้นเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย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 อันนี้อันนี้อันนี้เฮ้ยยังยัง
เอาขึ้นมาแย้มเอาขึ้นมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิทีละช้อนเท
อันนี้เหรอ
อันนี้ชิ้นแรกใช่ไหม
อุ้ย นี่ของนี้
ฮะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยหนูแย้มทำไมน่ารักจังเลย
ชนหน่อยชนหน่อย ไหนเขาดูหน่อยเขาดูหน่อย
เฮ้ยเป็นไข่ล้าน
อ่ะ
อันนี้คือของคนที่สองนะเมื่อกี้มันหลุดออกมาด้วยไอคนที่สอง
อ่ะ ของพ่อบอมเอง
ฮะ
ของพ่อบอมเองอ่ะแกะให้หน่อยเลย
ของพ่อบอม
โอเคโอเค
เอาเลยแกะให้เลย
เจอเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้
ได้อย่างนี้อีกแล้ว
ก้อนในเทปอีกแล้ว
ตามแม่ปุ๋ย
แต่แม่ปุ๋ยนะโอ้เราจะต้องค่อยๆเปิดนะเพราะว่ามันจะแบบของขวัญมันจะใกล้กันไงคะ
ค่อยๆเปิด
โอเค
แม่ปุ๋ยเองนะ
ดึงดึง
ทำไมต้องมีเทปด้วย
เฮ้ย ของเขียวคืออะไร
เอาออก อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อยากได้
แม่ปุ๋ยได้เงิน 20 บาท
โอ้โห
ตายิ้มมาก
ตอนนี้หนูยิ้ม ได้อะไรได้เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
อุ้ย โอ้ยซองสี
ซอง
กระดาษเปล่าหรือเปล่า
น้ำตาล ได้เงินหรือเปล่า
กระดาษเปล่าหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
กระดาษทิชชู
กระดาษเปล่า
่
โอ้ย
เดี๋ยวดูดีๆก่อนดูดีๆก่อน
โอ้นางฟ้าทำไมสั่งส่งกระดาษทิชชู่มาเล่า
มีไหม
สงสัยให้เราลุ้นอ่ะคนต่อไปใครอ่ะหนูแย้ม
ค่อยๆนะเปิดเลย
อ๋อมันกิ้งอย่างงี้ไงเฮ้ยมัน
แล้ว
เดี๋ยวของแยมนะมายังเลย
ยาวมากเลยดูดิ โอ้
นั่น
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ฝาขวด
เอ้ยเราจะนี่ให้พี่จอมดู
ฝาขวดน้ำ อ่ะต่อไปพ่อบอมดูอืด อืดเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มายัง
นั่น
มาแล้วมาแล้ว
แกะวางตรงนั้นเลยแกะตรงนั้นเลย
โอ้โอโอ้โอ
ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ
ใครอ่ะ ฮ่าฮ่าพ่อบอมได้เงิน100 บาท โอ้
จริงเหรอ
ได้เงิน 100 บาท
เงินปลอมหรือเปล่า
เงินจริงอ่ะถามแม่ปุ๋ย
ตามแม่ปุ๋ยนะคะ มาลุ้นกันนะคะ
ตึงตึง
โอ้ทำไมไกลจัง
เฮ้ยอันนี้ยาน
ไม่มาเลยอ่ะ
เฮ้ย มันหายไปแล้วหรือเปล่า
ไม่มาเลย
เฮ้ยนี่ไม่ใช่
อุ้ยมันไม่ใช่
หมด
นี่นี่นี่
อุ้ยอยู่ตรงนี้
เออ เฮ้ยเป็นฮอเล็กๆอีกแล้ว
เป็นเหมือนการ์ดเลยเฮ้
เย้
ได้ซอสมะเขือเทศ
อ่ะต่อไปใคร
ตายิ้มเปิดตรง
หนูยิ้ม
อันนี้
ตึมตึม
หมุนตรงนี้
นั่น
ไหนเจอแล้วเร็วมาก
ฮะ เจอเหรอเร็วจัง
ใครอะ
อะไรอ่ะ
ไหนอะโชว์หน่อย
อะไรอ่ะ
คืออะไร
ของเล่นเหรอของใช้เหรอ
เอองั้นแหละ
ฟัง
นี่
เฮ้ยจริง
มีดหั่นของเด็ก
ว้า
นะ
วต่อไปใครคะ
อ่ะ หนูแย้ม
แย้มอ่ะแย้มไปเลย แย้มแต่มันต้องนอนอย่างเงี้ยเอ้าเจอเหรอเอ้า
นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหอะไรอะ
เฮ้ย
แต่ว่ามันน่าจะ
อะไรนะ
20 บาท
เย้
ชอบเนี่ย
อ่ะตาฟ้า
นี
ต้องเป็นใบร้อยแน่
่
ได้20 บาทนะคะแย้ม
ดันดำ ดันดำ ไปอีกไปอีก มาแล้ว ใครเซอร์ไพรส์
ช่วยแกะไหม
นี่เดี๋ยวพ่อผมแกะ
มีไหมมีไหมมีไหม
โอ้โอ
ฮะ
ไม่มีอะไรสักอย่างถามแม่ปุ๋ย
นี่
เจอแล้ว
โอ้
เฮ้ย
เพลโด
อุ้ยทำไมมันเบาอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ละ
ตังอยู่ข้างในเหรอ
เงินอยู่ข้างในแน่เลย
จริงด้วย
โอ้ยได้50 บาท
เย้
ทำไมแม่ปุ๋ยได้เงินตลอดเลย
เนาะ มายัง
ยัง
มาแล้ว
ยังเหรอ
นี่
เฮ้ย
โอ้ย
ว้า
โอ้
ว
ย
อะไรอะ
คืออะไร
หมากฝรั่งเหรอ
มา
ใช่หมากฝรั่งเหรอมันต้องเป็นหมากฝรั่งพิเศษแน่เลยทำไมมันเป็นอยู่กล่องอย่างเงี้ย
เฮ้ยดึงหมากฝรั่งออก
หมากฝรั่งแกล้ง
มันเป็นของเล่นแกล้งอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เพื่อนกินหมากฝรั่งไหม
ได้ฉันจะกินแล้วนะ
นี่ชอบแกล้งเพื่อนนี่ชอบแกล้งเพื่อน
เอาแล้วหนูแย้มลุ้นละตึมตึม ตึมตึมอะไรนะ อุ้ยห่อแดงแดงห่อแดงแดง
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรรู้ไหม
ผงตดอย่าทำเด็ดขาด
ผงตด
ถุงตอนอย่าเด็ดขาดเอาเก็บไว้เล่น
อย่าทำ ใช่อย่าเด็ดขาด
เฮ้ยพ่อบอม ต้องได้ของเด็ดแน่ เฮ้ยโอ้ยเงินแน่เลยเงินแน่เลย
ให้หอมแกะดิ อุ้ยอะไรอ่ะ
เงินน่ะได้
เฮ้ย เงินอยู่ในลูกโป่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มานี่เราต้องง้างตรงนี้ออก
ง้างง้าง
ได้เงิน2รอบแล้ว
อุ้ยของพ่อบอมค่ะ
สงสัยช่วงนี้จะได้เงินจริงๆว้าว
ฉันเป็นแกะ
โอเค
ไป
โอ้
นี่
โหแม่ปุ๋ยได้ก้อนใหญ่ๆอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ บัวลน้ำเหรอ
อะไรอ่ะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เยลลี่ เยลลี่
โอ้
ว้า
ยน่ารักมาก
ว เฮ้ยน่ารัก
หน้าใหญ่
อ่ะหนูยิ้ม
ไอ้ร้องห้างเลย
โอ้โหนี่มันห่อแบบว่าเยอะมากเลยเป็นลูกบอลเซอร์ไพรส์แบบว่าถึงถุง
นางฟ้าให้เราเยอะมากเลย
หนังสือพิมพ์เจ๋งมากเลยอ่ะ เอาโอ้ยหนูยิ้มห่อใหญ่ๆห่อ
มายัง
คงกระดาษเหมือนเดิม
ใหญ่ๆห่อใหญ่ๆ
ซองเหมือนเดิม
ซองกระดาษเอ๊ะกระดาษเหมือนเดิมหรือเปล่า
กระดาษเหมือนเดิม
หรือว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่เหมือนเดิม
น่าจะใช่ อะไรอ่ะ
1,000 บาท เอาแล้วหนูแย้มอยากได้บ้าง
เอาแย้มบ้างอ่ะ
แล้วที่เราเล่นเกม
ได้ไหมได้ไหมโอเคอ่ะ
มันก็ได้พัน
เฮ้ย
มาแล้ว
แย้มได้อะไรอ่ะ
ไป
ได้อะไรอ่ะว้าย ไปดูสิ จิ้งจก
จิ้งจกของเล่น
เฮ้ย
อ่ะตาใครคะ
ตามมา
ป๋าตาป๋า
พ่อบอม
เฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้ๆ
จะให้พ่อบอมแกะนะ
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
โอ้โอ
คืออะไรอ่ะ
เปลือกส้ม
เปลือกส้มใครมาใส่นางฟ้าทำไมต้องมาใส่เปลือกส้มด้วยเนี่ย
ตาใครคะตาก็ได้ตาปุ๋ย
อ่ะให้ปุ๋ยดูนะ
เฮ้ย แม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยแม่ปุ๋ยได้ซองเหมือนกันเอาแล้วยิ้มแย้มลุ้นหน่อย
อุ้ย
กระดาษหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย ใบ500หรือเปล่าหลายหรือว่าหลายพัน
กระดาษหรือเปล่า
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวให้พี่ก้องดูก่อน เรายังไม่เห็นนะ
อะไรอะ โอ้ my god
มีไหม 20 บาท
20 บาทก็อย่างน้อยก็ได้เงินเอาแล้ว
ตาใครเหรอ
เฮ้ยของหนูยิ้ม
เดี๋ยวให้ยิ้มเปิดเอง
นี่
เฮ้ยหนูยิ้ม
โอ้ยยิ้ม
อะไรอะ อะไรอะ อะไรนะ
ไปปรับอากาศหมด
เออ หมดแล้วเฮ้ย
แล้วตาใครคะ
หนูแย้มลุ้นหนูแย้ม
เดี๋ยวหนูย้ำลุ้น
เฮ้ยหนูแย้มได้หอยแล้วเฮ้ย
อุ้ยได้ซองอีกแล้ว
เฮ้ย
กระดาษเปล่าหรือเปล่า
เฮ้ยกระดาษเปล่าหรือเปล่า
อุ้ย
เฮ้ย
เงิน
เฮ้ย
20 บาท
ว้า
เย้
ดีใจด้วยนะ
โอ้
เฮ้ยแล้วปุ๋ยมันแกะ
ลากไปลากไป
เดี๋ยวกัน อุ้ยตรงนี้มันหลุดอะไร
ลากไป
มาไหมมีไหมอุ้ย
นี่ไง
โคกสากโคกสาก
อะไรอ่ะ
อย่าบอกนะ เฮ้ย
ว้ายไม่ใช่ซาโค
ได้เงินอีกแล้ว โอ้ได้เงินจากแบบว่าขวดที่ลอยมากับน้ำเลยอ่ะ20 บาท
ตาใครคะ
โอ้
ตาแม่ปุ๋ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
อะไรติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
เอ้ยน่ารักอ่ะ
อะไรอ่ะ
แม่ซื้อจากเซ็นทรัลแน่เห็นอยู่
เห็นไหม
อะไรอ่ะ
เป็นที่บิดแบบนวดมืออ่ะ
ไหนเขาดูหน่อย
ขอลองจับหน่อย
เดี๋ยวนะแม่ปุ๋ยจะ
เฮ้ยเป็นเหมือนแป้งอ่ะเป็นลูกโป่งยัดแป้งขอลองหน่อยมันเป็นลูกโป่งยัดแป้ง
เฮ้ยทำไมมันยืดๆอ่ะ เหมือนสไลม์ โอ้โหโอ้โห
โดนดึง
ตอนนี้
แย่งกันบิด
อ่ะต่อไป
มา ใครหรอ
หนูยิ้ม ลุ้นลุ้นลุ้น
เปิดไงเลยอุ้ย
เฮ้ย โอ้หนูยิ้มได้แต่มีแต่ของแกล้งอ่ะ
เฮ้ยแมงมุมเหนียว
เฮ้ย
หนึ่งสอง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้มันเหนียว ต่อไปหนูแย้ม
หนูแย้มอุ้ยเจอเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ค่ะ
ว้าวเฮ้ยมีแต่ของไม่ดีพอผมต้องได้ของดีแน่ เฮ้ยของดีแน่นอน
เอโอ
ว้าย
ตุ๊กแก
ตุ๊ก
แม่ปุ๋ยตามแม่ปุ๋ย
แม่ปุ๋ยต้องของดีแน่เลยอะ
นี่
ซองอีกแล้ว
ซองแล้ว
เฮ้ยลุ้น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 
ซองเยอะจังเลย
น้ำ
เฮ้ย
ติงติง ติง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 
เดี๋ยวให้พี่ก้องดู มีไหมมีข้างในไหม
หวายไม่มีหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มี
ตาหนูยิ้ม
เฮ้ยตาหนูยิ้มหนูยิ้มลุ้นแล้ว เฮ้ยของหนูยิ้มอะไรอ่ะเฮ้ยเป็นกองใหญ่
ไม่มีอะไรเลย
โอ้
เฮ้ย
ย อะไรอ่ะ
ของเล่น
หนูยิ้มได้ของเล่นอีกแล้ว
ขอเล่นนะเล่นเลยนะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีน้ำจริงด้วย
เฮ้ยเป็นชุดทำเหรอ
อ๋อเป็นเยลลี่เหรอ
ใช่
ว้าว
ใช่
โอ้
ทำอะไรได้ไหม
โหเดี๋ยวค่อยทำ
จาจังกัมมี่ขนมวุ้นสไตล์บะหมี่เกาหลี
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ
บะหมี่เกาหลี
้ว้าวเอาละตอนนี้ของหนูแย้มหนูแย้ม
โอเคเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยหนูแย้มได้ซอง
โอ้ยเก็บไว้
ชื่อว่าไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ซองอะไรนะ อะไรนะ
ให้พี่ก้องดูก่อนไหม ยังดูเลยเหรอ
เราจะดูเลย
ซองเปล่า ซองเปล่า
โอ้ย
จริงเหรอ
เฮ้ย ต้องพอบอมละ
ไม่มีจริงด้วย
ต้องพอบอมละ เฮ้ย เอ
ขนม
โอ้ยเป็นเหมือนเยลลี่เฟรนช์ฟรายใช่ไหมหรือป๊อปคอร์น
เฮ้ ยเยลลี่
แม่ปุ๋ยแม่
เฟรนช์ฟรายหรือป๊อปคอร์น
เฟรนช์ฟราย
โอเค
อุ้ยน่าอร่อยนะยี่ห้อนี้อร่อยอยู่
น้ำยัง
ตามแม่ปุ๋ย
อ่ะปานั่งลงปา
โหเยอะมาก
นี่
อุ้ย
ตึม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 
อุ้ยเล็กๆอะอะไรอะ
ฝา
โอ้ยฝาอีกแล้ว
ยิ้ม
ตอนหนูยิ้มตอนนี้ลูกบอลเริ่มเล็กลงเล็กลงแล้วนะจะหมดแล้วนะ หนูยิ้ม
อุ้ยแดงแดง
หนูยิ้มได้ซองอะไรไม่รู้
ยิ้ม
นี่คืออะไรอ่ะอ๋อของปลอม
ไหน
ได้แบงค์ปลอม
โอ้ยได้เงินแต่เป็นแบงค์ปลอม
ตาใครคะ
ตาวนี้หนูแย้ม เอาละเฮ้ย
อุ้ย
เอาใหญ่ๆ
อะไร
ว้า
เฮ้
ย
ย
น่ารักอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ขึ้นมาเลย
อุ้ย
โอ้ย
เนี่ยเมื่อกี้เป็นอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้น่ารักเลยอ่ะ
เป็นได้ พวงกุญแจยูนิคอร์นกับขนมค่ะ
ม็อก แล้วก็ขนม
อ้าวบอกกับหนูแย้มมากเลยดูตาป๊าอยากได้ซอง
ไม่ใช่
กระดาษเปล่า ทิชชู่
อุ้ยอุ้ยเผื่อจะมีเผื่อจะมี
ทิชชู่ ทิชชู่
เผื่อจะมี
ทิชชู่
ไม่มีหรอก
ทิชชู่
อุ้ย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 ว้า
ได้เงินอีกแล้วเย้100 บาท
ตามแม่ปุ๋ยใช่ไหมคะ โอ้ยพ่อบอม
โอ้
เฮ้ยใครอ่ะ
ของแม่แย้ม
อุ้ยหนักๆเป็นกล่องๆเลยนะ
เฮ้ย
อะไรอะ
พิซซ่าแม่ปุ๋ยกลับด้าน เยลลี่พิซซ่า
เปิด
เจลลี่แบร์
เลย
โอ้ยเดี๋ยว เอานะ
อะไรอะ
1 2 3
ว้าว
ว้าว
อยากกินน่ะ
น่าอร่อยเฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้ของใครของมันนะ หานี่ของใครอ่ะ
อุ้ยของตัวเอง
ของยิ้มตายิ้ม
ของหนูยิ้มของหนูยิ้ม หนูยิ้มได้ซองอีกแล้ว
โอ้ยยิ้มได้ซองอีกแล้ว
เฮ้ย ลุ้น ลุ้น
ลุ้น
ลุ้นตึมตึม
โอ้ยยิ้มไม่นะ
ได้อีกแล้วได้อีกแล้วเย้
ได้เท่าไหร่
500
500 บาท โอ้โห
My God
หนูแย้มบ้าง
โอ้ยหนูแย้ม
ของเล่นนี่
หนูแย้มได้อะไร
ป๊อปป้อม
พูดเลย
ว้าวอ่ะให้หนูยิ้มเลย
นี่ค่ะใครคะหนูยิ้มเหรอคะ
เฮ้ย หนูยิ้ม
อุ้ยหนูยิ้มได้หนักมา
เฮ้ยลูบิก
ลูบ
ลูบิกิ
กว้าว
เท่าไหร่เนี่ย 4 คูณ 4 4 คูณ
โอ้โห4 คูณ 4อาคารหนูแย้ม หนูแย้ม
อุ้ย
เฮ้ยหนูแย้ม
อุ้ยหนูแย้มได้จ้า
ลุ้น สองเปล่าอีกไหมดู อะไรอ่ะ ย่า ยินดีด้วยจ้าได้เงิน100แล้วคราวนี้หนูยิ้มหนูยิ้มหนูยิ้มเฮ้ยหนูยิ้มได้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวกันสิคะเดี๋ยวกันค่ะ
ไม่มา
โอ๊ย
เฮ้ยมันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
โอ้ใช่ใช่
ไม่มี
ใช่
เป็นใบไม้กับใบเงินเปล่าๆอ่ะคราวนี้ตอนหนูแย้ม
ใบไม้เปล่าๆเลย อันนี้เก็บไว้ดีๆนะเดี๋ยวเราจะมาโชว์ตอนท้ายเลยว่าใครได้อะไรบ้างอุ้ย
หนูแย้ม เฮ้ยหนูแย้มได้อะไรอ่ะ
อุ้ยเป็นกล่องๆทุกคน
โอ๊ย
ว้าว
อยาก
ไหนเขาโชว์หน้าหน่อย
อะไร
ไอคิวอะไรอ่ะ
อยากได้ อ่ะ
เป็นบอร์ดเกม
กัน
ไอคิวเกมทอยว้าวคราวนี้หนูยิ้มบ้าง ตึงตึงเฮ้ย
อุ้ยมาแล้ว
ใช่
อ๋อ
ว้าย
เชือกฟางอ่ะหนูแย้มบ้าง
ไปแล้วโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย ค่ะ
เฮ้ย
ว้าย กล่องสมบัติอุ้ยอุ้ยทางนี้ทางนี้นี่
เดี๋ยวก่อน
20 บาท
โอ้ยนึกว่าได้กล่องสมบัตินึกว่าจะได้เยอะ
หนูยิ้มบ้าง
เอาหนูยิ้ม เฮ้ย
ยัง
เฮ
ยิ้ม้โชว์ก่อนยิ้มโชว์ก่อนคืออะไร
ย โชว์อะไรโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โห
อันนี้ได้เยอะกว่า
ว้า
ว้าว
วโห
โอ้ได้เยอะเลย
ได้เป็นของเล่นอะไรอะคะ
มีสแตมป์มี marker มีขนม
มัน ไข่เซอร์ไพรส์ค่ะ
ของแย้
อ่ะ ของหนูแย้มสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
คืออะไรอะ
ใหญ่มาก
คลิปยักษ์คลิปยักษ์
ตัวคีบยักษ์ยักษ์เวอร์ โอ้ยหนีบหูนี่หูฉีกเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า
หมดหรือยัง หมดหรือยัง
หมดแล้ว
เดี๋ยว
มาดูกันนะแต่ละคนอะ
ก่อนจะให้ดูพ่อบอมจะเอาอะไรให้ดู ดูนี่สักก่อน
โอ้เยอะมาก
โอ้ เยอะมาก
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะใช้หนังสือพิมพ์นี้ไปเช็ดกระจกค่ะ
โอเค
มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละคนได้อะไรบ้าง นี่เลยค่ะทุกคนของที่พวกเราได้นะคะเรามาดูพ่อบอมก่อนนะคะว่าได้อะไรบ้าง
ว้า ว ของพ่อบอมก็คือจะได้ซองเปล่าบ้างอะไรบ้างแล้วก็จะมีเทปเก่าไข่ไม่มีอะไรเปลือกส้มแล้วก็มีขนมเยลลี่แล้วก็มีเงินได้ประมาณ270 บาท
ค่ะต่อไปมาดูของแม่ปุ๋ยนะคะแม่ปุ๋ยจะได้ที่บีบๆตรงนี้นะคะแล้วก็ได้เงินค่ะมีเยลลี่นะคะเป็นรูป โบรน้ำค่ะมีฝาด้วยนะคะมีซอสมะเขือเทศแล้วก็นี่เลยกัมมี่เจ็ดสีค่ะ
เปล่า ของหนูแย้ม
หนูแย้มบ้างนะคะเริ่มแต่อันไหนอันแล้วแต่เลยค่ะ
เยมได้เงิน50 บาท100แล้วก็20แล้วก็ 20
ค่ะ ค่ะ
โอ้
190 บาท
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ของเล่นนี้ แล้วก็ได้ของเล่นนี้ แล้วก็ได้ของเล่นนี้
ถุงตด
แล้วก็ได้ปอมปอมได้ฝาขวดน้ำ
ยูนิคอร์นปอมปอม
ได้อันนี้อย่างนี้
ตัวหนีบยักษ์แล้วก็ด้วงกว่าง
อยาก
โอ้โหหนูแย้มได้ของเล่นเยอะนะกับเงินน่ะอ่ะของหนูยิ้มค่ะเป็นยังไงบ้างคะได้อะไรบ้างคะ
แต่ไหวหนูยิ้มบ้างค่ะ หนูยิ้มบอกเลย
ได้ที่แกล้งหมอฝรั่ง
อ๋อได้แกล้งหมากฝรั่ง
ได้แมงมุม
แมงมุมแกล้งอีก
ได้ของเล่น
โอ้อันนี้อีก
ได้กระดาษทิชชู่ได้
กระดาษทิชชู่
เลยนะ เยลลี่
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 ได้ขนม ได้ของป่า ได้ซองของเงินปลอมได้เงิน
เงินปลอม
ได้รูบิก ได้ใบไม้
โอ้แล้วก็ได้เงินเยอะสุดเลย 1,500 บาทว้า
ใช่ วันนี้นะคะสนุกสนานมากๆเลยกับการลุ้นรางวัล
อือ
ของขวัญจากนางฟ้าให้สำหรับพวกเราเป็นของขวัญปีใหม่
พ่อบอมว่านะคุณพ่อคุณแม่นะถ้าได้ดูคลิปนี้สามารถทำแบบนี้ให้เด็กๆได้ลุ้นกันนะครับมันจะได้สนุกด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะ เด็กๆตื่นเต้นด้วยนะทุกคน
ได้ลุ้นได้ของแบบไม่ได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย